เหม็นกุยว่าคนจน โอ้ย
อ้าวพร้อมกัน
ใส่ดาวเทียมตีนแตกเกือบเล็บตีนดำตัวมอทอ โสกปรกหน้าตาบ่รอ
เกือบก่อนเกือบก่อนเกือบก่อน
หน้าบ่เคยพอทีมจักเทือเจ้าเรียนมมหา
เฮ้ยสมกี่เรา
ลัย
มันมาไผวะ บ่รู้คือกันว่าเฮาเด้อ
เอาแม่สูไปแม่ไปแม่
เอาแม่เฮ้ยแม่งเอ้ย ไปแล้ว8 คูณ 100
สู่ คือมาแต่ลาน
ว่าใส่
แม่ใหญ่แดง ซองละ 10 บาท
เดี๋ยวไปตัดเองนะ
เกือบโอ้ ลู
โอ้พากันกินแต่เหล้าเมาแต่ยาเนาะสูนี่เวียกบ่การงานก็บ่สร้างแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนี่ย งานใดผู้สาวบ้านใดเขาสิเอาสูเนี่ย ผู้สาวเขาเอาสูอยู่บ่
เพราะนี่แม่เจ้ายังมาจมดีแท้เจ้าเนี่ย้
โอ พากันกินแต่เหล้าให้เหล้าขาดเนาะ
เอา
สูนี่เนาะผู้สาวเขาสิเอาสูบ่
เอาเจ้า
เออ
เพราะนี่เนี่ย
แต่กู
มาใส่เจ้ามาใส่
มาแต่นะแต่เอาอยู่เนี่ยเอาอยู่เนี่ย
เจ้านี่เนาะ เป็นไงครับแก้มเนี่ย
อ่ะชะชะชะ
ไปเดี๋ยวเมียสีดาล่ะเมียอยู่
เฮ้
ป้าไปแล้วเจ้าอ่ะ
บ่ยากดอกอีอยู่เฮียนน่ะ
เย้
ขังมันไว้แล้ว
ว้า
ออกมาก็บ่ได้คือเมื่อคืนเนี่ย
เจ้าติออกมาบ่ได้
ไปไหน
โอ้ยเมื่อคืนนี่ขังไว้ในห้องแล้วขังไว้ในเฮียนแล้วเอ้ยเป็นจั่งใดกูนอนอยู่นอกอะ
เสียใจอยู่
เป็นจั่งใดมาเป็นจั่งใดขังไว้ออกเฮียนก็บ่ได้
บ่ผ่านเจ้า เจ้าบ่ผ่านเจ้าบ่ผ่าน
เออกูกับเขาบ่ได้คือกัน
นี่ครับแก้ม
เอาพากันกินพากันกินพากันมวน เบิ่งแน่เด้อผู้แสผู้สาวสู้น่ะเขาสิเอาไปกินก่อนเด้อสู้
ครับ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 
ลืมรถไหมเนาะ
ไปเจ้าไป
ไปก่อนไปก่อน
โอเคโอเคโอเค
ไปโชคดี
โอ้ย
ใหญ่ผู้ใดแซงได้
โอเค เฮ้ยบ่เราอีกอยาบกกันนะวะ
โอ้ย
เฮ้ยไปเปียงหลอกไปไป
บ่เปียงเราครับ
ยัง
ไป
บ่
โบกส่งโบกส่งทางี
หน เจ้าอ่ะเปียงเรา
โบกส่งโอ้ยทิศไอ้
ไป
อยากโบกแน่
บ่เปียงเรา
โบกนึงบ่ได้วะ
บ่ดูเนาะเจ้าเนาะ บ่
โอ้ยสู้นี่เนาะ
ที่ไปกี่มากินเหล้าฟรีเนี่ย
ผู้สาวถิ่มสู้ได้ไหม
ไปหาเอ้ย สาวใส่รถไถออกไป
ไปไหนไปไหน
นา
ตรงนี้
สุดยอด
แกหญ้ามาให้
น้อยเดียว
เพื่อนผู้สาวมาว่ะเพื่อน
เอาเย้ไปบอกให้มันแล้วแล้วซะ
ไอ้แพทน้องว่าเราเลิกกันซะ
เป็นหยังเราต้องเลิกกัน อ้ายเฮ็ดหยังผิด
อ้ายเคยมีเวลาให้น้องบ่ อ้ายก็อยู่แต่กับซุมหมู่อ้าย อ้ายก็กินแต่เหล้า อ้ายเคยสนใจน้องบ่ ป่ะน้องโฟมเรากลับ
ไปไส เลิกกันอีหลีบ่นี่ เอาแล้วที่ผ่านมาล่ะ
ทบตาเหลียวบ่เห็นหุ่งอีก
คันสิเลิกอะ ขอให้น้องโชคดี ความสุขอ้ายก็อยู่ในวงเหล้ากับหมู่นี่ล่ะ
บ่ต้องสนใจอ้ายดอกเด้อนางความสุขของอ้ายอยู่ในวง เรา ถึงน้องเลือกเดินกับเขา อ้ายนั้นเข้าใจ
ชีวิตอ้ายอยู่ในจอกแก้วบ่มีวี่แววหาเขาสิเดินได้ชีวิตอ้ายนั้นบ่มีความหมายน้องก็ไปซะ
นั่นกลัวแล้ว มึงไม่ต้องบอกกูเข้าใจเตรียมที่มันยก
เอาเพื่อนเบิดแก้ว มึงอกหักดูๆเด้อกูจังสิได้กินเหล้าฟรีว่ะ
มึงสอนเด็กกูมองยามนั้น หามึง
ตอนนี้กูบ่อยากเศร้าดอก กูอยากเหล้าอย่างเดียว
ยินให้มันด้วยเพื่อนยินให้มันอีก
เอาจัดจัด
นำเข้าไป ยินให้มันอีก เดี๋ยวกูจะให้มันไปส่งเอง เออ
เอาเบิดแก้ว
กินให้มันตายไปขาหนึ่งหมดเพื่อน
บาด very good
โอ้เย
โอ้เยโอ้เย
กูย้อมมึงว่ามือเนี่ย สูงกูไป
ปาดสารคามนำบ่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย
คันกูเสาคือมึงเนี่ยมึงเอากูยังสี่ไหนเด้อ
เอาไปใส่
เอากลับบ้าน <laughs> ชิด
เอาฉลองความสุขของกู
มันแม่นแนวบ่จ้า
แม่นเพื่อนไป
โอ้กูบ่เคยปฏิเสธเด้อล่ะเฮ้อสาเหล่าเนาะซ้ำหัวปลาคอ ดึกแมงออกไป เอ้ยเมาตัวละ
ไปเพื่อน
เราก็ไม่เคยขัดเราจัดให้ตลอด
เออ เมาว่ะ
คัดอย่างเดียว
เมาก็นอนหนึ่งตัว
คัดเรื่องเงินไหม
เฮ้ย
เจ๊ต้องเข้าแล้วเจ๊
มึงทักหาเจตัวเพื่อน มึงต้องดิวเจแล้วเด้ตอนเนี้ยเจมึงเคยเอาเงินนั้นมันแหม
บักซ่า
โอ้ อุ้ย เพื่อนมาเรียกห่อสี่ล้างหาล้างหูเนาะมือเนาะ
สิมึงไปเอากับเพื่อนน่ะนะ
มึงกันตัว บอกว่าเอ้ย
สรุปเจ๊ไผนี่ สิมัน
เจบักเฟรม
เอ้าเราเบิดว่ะไปเอารถไปซื้อเหล้าด้วยไป
เอาเพื่อนก็ได้ยินข่าวว่าซื้อรถใหม่
ซื้อเหล้าได้
เออเดี๋ยวกูไปเอารถรู้ไหมให้สู้เบิ้ง
ซื้อเมื่อนั่นเดี๋ยว
กูไปเอารถรู้กันเพื่อน
แม่น จัดไปเพื่อน
เดี๋ยวกูพาไปซื้อเหล้า
จัด
โอ้ย เดี๋ยวมาแป๊บนึง
เออเร็วๆเด้อ
โอเคโอเค
เอาเป็นอย่างนี้บ่ตรงเลยนะ
เมาแล้วครับ มาเพื่อนกูพาไปซื้อเหล้าเนี่ยรถรู้กูอ่ะ
ยิดขี้
มาแม่มาแม่
บิ๊กไบค์พ่วง
มา
กูหาม
เร็วๆจี พาไปซื้อเราเนี่ยขึ้น
นึกว่ารถที่ยัง
มึงว่ารถกูรู้บ้างว่ะ โอ้ยมันระดับนี้แล้วเพื่อน ไปเด้อไปเด้อไปเด้อทำอย่างนี้
ไป เบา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 
นะครับ
ครับ
ซื้อเหล่านี้ครับ
ว่างไหนลูก
ซื้อเหล่านี้
เอาขวดน้อยขวดใหญ่ลูก
เอาขวดน้อยขวดใหญ่เพื่อน
เอาขวดน้อยเอาขวดใหญ่
เอาขวดใหญ่ครับ
ขวดไงขวดไง
ขวดใหญ่ขวดใหญ่ตีเลยจ้ะ
กินเนี่ยกินเนี่ย
ยังกินน้อยนี่
100จ้า
เซ็น
เอา
เซ็นก่อนครับ
ยำเส้นละมาเส้นร้านนี้มันได้จังไหนสุมีจักบาท
นา น กูบอกสู้แล้ว
ซื้อสดสุไปซื้อร้านไหน
นั่น
ฮะ
กูบอกสู้แล้วตัว
สุมีจักบาท
ว่ามีจักบาท
เอา
เซ็งก่อนเซ็งก่อน
เอ้า
บัดยามเส้นก็คือมาเส้นร้านนี้
เสร็จแล้วเปิดรอให้แม่ค้ากินน้ำได้ป่ะครับ
เอาวางสันตี
มาจังกันแล้ว
เอาจังสันเอาสัน
เฮ้ย ขอแก้วได้ไหมคะ
เอาวางสันตี อย่าปากเด้อ
อุ้ย
ห้ามหักเด้อ
บ่ฮะ
เออลอยคือลอยเด้อ
โอเคครับเอาเกี่ยวไหมผมมีลิ้นให้
โอ้โห
โอ้
สามล้อถือหวยวะเนี่ยลูกอย่าลืมเด้อ
ไม่เอาอ่ะ
เอาก็อย่าลืมเด้อเซ็นแล้วก็ต้องจ่ายตัว
โอ้ย
จบแล้ว
ว่ากูลืมเขาบ่ได้วะ
มึงสิลืมเขาได้จังได๋มันทันพอมืออยู่ มึงแย่เสียชื่อค่ายขี้เหล้าคุณภาพของเฮาแม่ล่ะเพื่อน ถึงเราสิรักษาแผลกายบ่ได้แต่มันก็รักษาแผลใจได้เด้เพื่อน
เอาเพื่อน ยกเบิดแก้ว
เสียใจแทนหมู่ว่ะเพื่อน
ยกยกเบิดแก้วเบิดแก้ว เราบ่พอเดี๋ยวกูพาไปเซ็นต่อ ทางหาเจนเฮา
เจอีกเลยติพี่ทักหาเจมเลยข่อยเสียตัวยามนั่น
ก็ธรรมดาล่ะตัวเป็นเครื่องสังเวยเนาะ
<sighs>
ยกให้เขาบ่นุ
เอาเหรอเพื่อนเอาเหรอมา
จัดไปเพื่อน ไอไลท์ไววิสกี้
เงยหน้าขึ้นนะครับ
ครับ
เงยหน้าขึ้นนิดนึงนะครับ
ครับคุณหมอครับ
เงยหน้าขึ้นนะครับ
ครับคุณหมอครับ
เดี๋ยวเราจะตรวจแล้วนะครับ
ครับ
เงยหน้าขึ้นนิดนึงครับจมูกครับจมู
พอยังครับ
กนิดนึงนะครับโอเคโอเค
พอยังครับ
ครับครับเงยหน้าขึ้นนะครับเงยหน้าขึ้นนะครับ
ครับคุณหมอครับ
โอเคครับโอเคครับ
ครับ
นะครับผม โอเคโอเคนะครับค่อยๆนะครับค่อยๆค่อยๆมันจะดันนิดนึงนะครับมันจะดันนิดนึง ค่อยๆนะครับค่อยๆ เงยหน้าขึ้นนะครับหมดเลยครับหมดเลยเดี๋ยวโรคมันจะไม่ขึ้นนะครับ หมดเลยนะครับ มันจะซ่านิดนึงนะครับมันจะซ่านิดนึงโอเคนะครับทำใจนิ่งๆนะครับทำใจนิ่งๆนะครับ ผ่อนคลายผ่อนคลายสบายสบายนะครับ เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
มันจะเอี่ยมครับคุณหมอครับ
ซ่าไหมครับ
ซ่ามากเลยครับ
มันจวดไหมครับ
โคตรจวดเลยครับคุณหมอครับ
โอเคครับคุณปลอดภัยครับปลอดภัยจากโควิดครับผม
โอเคครับคุณหมอครั้บ
โอ